ดูฮะนกแซงแซวฮะตัวดำมิดเลย เนี่ย อันนี้เขามาหากินอาหารในสวนเราอุ้ย กินลูกนกวะน่ะ เนี่ย ก็เป็นนักนกนักล่านะเนี่ยมากินอะไรอยู่ในเนี้ย โอ้ ได้อะไรกิน เนี่ย ก็มาหาอาหารกินในสวนนะ ล่าพวกนกตัวเล็กๆหรือว่าพวกกิ้งก่านะ เนี่ย อันนี้เป็นนกแซงแซวธรรมดา ไม่ใช่หางบ่วงหางธรรมดา เนี่ยมีหลากหลายมากเลย น้าเล็กเจอมีนกแซงแซว หางบ่วง นกแซงแซวสีเทา แล้วก็นกแซงแซวธรรมดาเนี่ย เช็ดปากแล้ว อิ่มแล้ว นี่แหละธรรมชาติของสัตว์นักล่านะเจ้านกแซงแซว อยู่ที่นี่ถ้ามีกล้องส่องนกเนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่า แค่กล้องโทรศัพท์มือถือของน้าเล็กก็ถือว่าโอเคฮะนะ ได้ ถ่ายมาแบ่งปันให้ชมกัน สัตว์ที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ยมีเยอะเลย สัตว์ป่าเขาก็มาหากินแถวนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยวไม่ว่าจะเป็นนกแซงแซว เป็นนกนักล่า ถือว่าเป็นนกนักล่าขนาดเล็กครับ ล่าเนื้อ ถ้าเจอนกเอี้ยงไม่ได้ฮะนกเอี้ยงไล่เลยฮะเนี่ยนกเนี่ย ว่าข้ามถิ่นมาไม่ได้ โอ้โหนกประหลอดมาเจอนกแซงแซวเพ่นดีกว่า อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ